เรานี่ ลงศพไปแล้วนะคะ งานสวนหลวงผ่านไปแล้ว แต่ว่าตอนนี้งานสวนหลวงยังอยู่นะ จัดงานตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงสิบธันวาคมที่งานสวนหลวงรเก้าเมื่อเช้าก็คุยกับอาจารย์ป่าอาจารย์ป่าบอกว่า มีหมอดูด้วยนะคะ ที่จัดไปที่สวนหลวงรเก้าเนี่ยนะคะ แต่อาจารย์ป่าไม่ได้ไป แล้วก็ <laughs> ถ้าถ้าในเดลใส่ใส่ทีมงานของอาจารย์ป่าเนี่ย โดยเฉพาะตัวติเนี่ยไม่เอา ไอ้ไอ้เรื่องเดินทาง เอ่อไอ้เรื่องที่ไปบอกว่า ไปนั่งรอคนไม่ใช่เลย ไม่ใช่ตัวติเลย คือจะว่าเราค่อนข้างเลือกก็ก็ใช่ เเพราะว่าเราเราไม่ได้เป็นหมอดูโดยอาชีพนะเราเป็นหมอดูเสริมเฉยๆแล้วก็งานของเราคือทำธุรกิจอยู่แล้ว มันก็เลยไปคนละทิศคนละทาง จะว่าติจะไปนั่ง อยู่ซุ้มเป็นหมอดูมืออาชีพอะไรเงี้ยไม่ใช่ คือบางคนก็ถามติว่า อาจารย์ บางคนก็เรียกอาจารย์